เด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนรือเสาะชนูปถัมภ์จังหวัดนราธิวาสรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวัดราชสโมสร วัดประจำอำเภอรือเสาะที่สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของประชาชนเมื่อกว่า 80 ปีก่อนเป็นอย่างดี แต่ในชั่วโมงสังคมศึกษา พวกเขาต้องนำเสนอโครงงานที่ยกระดับจากความรู้เดิม นั่นคือบทบาทหน้าที่ที่พึงมีต่อสังคมและวัฒนธรรมไทย ผ่านกรณีศึกษาที่วัดแห่งนี้ วัดราชสโมสรยังเป็นแรงบันดาลใจให้กนกวรรณวิวัฒสกุลวงศ์นำไปเขียนสารคดีจดหมายจากแดนใต้ ภายหลังเข้าร่วมกิจกรรมเขียนไม่ยากถ้าอยากเขียน ในโครงการสืบค้นความดีที่แดนใต้ กับสำนักพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยได้รับการสนับสนุนจากครูเป็นอย่างดี
ตรงนี้จะมีประโยชน์เพราะว่าเมื่อเข้าไปศึกษาค้นคว้าโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ดี อย่างเช่นพระสงฆ์องค์เจ้าหรือชาวบ้านที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่น เข้าไปทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา การมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาภายนอกที่เกี่ยวข้องกับ ความปลอดภัยก็สามารถจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะชี้แจงแล้วก็แจ้งข่าว เพราะตรงนี้เราจะมีกิจกรรมลานคนเก่งคนดีในของทุกวันพฤหัสการนำเสนอข้อมูลดีๆ ของเด็กดีๆที่ทำสิ่งดีๆขึ้นมานำเสนอ อย่างกิจกรรมวันนี้จะเป็นเรื่องการส่งเสริมการอ่านที่เด็กเขาไปค้นคว้า เรื่องราวที่น่าสนใจแล้วออกมาเล่ากันฟังในช่วงคาบที่ผ่านมาเนี่ยเด็กก็จะเกิดทักษะในการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองและทักษะในการสืบค้นค่ะ
กนกวรรณและเพื่อนๆร่วมชั้นยังมาค้นคว้าเพิ่มเติมกับพระคุณเจ้า พระครูวรปัญญาประยุทธ์แห่งวัดราชสโมสร ที่ประดิษฐานพระพุทธราช หรือหลวงพ่อโตให้กราบไหว้บูชา พร้อมรวบรวมศิลปะวัตถุเตรียมจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมสำหรับเยาวชนในอนาคต
ที่วัดจำปาแก้ว ปัจจุบันนี้ก็วัดท่าซ้อน
หลวงพ่อคะแล้วพระองค์นี้สูงประมาณเท่าไหร่คะ
สูง 14 เมตร 75 เซนติเมตร ในสมัยก่อนก็เรียกว่าเป็นพระที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้
การเรียนในห้องเราติดแต่ตำราใช่ไหมคะ
ก่อนพ. ศ.
แต่ถ้าเราออกมาเรียนข้างนอกเราก็จะได้เห็นของจริง ถ้าเราเรียนอยู่ในตำราเราต้องจดจำแต่ถ้าเราเดินแบบนี้เราทำความเข้าใจกับมันว่าวัดนี้ดีแบบนี้ ก็จะดีกว่าค่ะ รู้สึกว่ามีความศรัทธามากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกภูมิใจด้วยค่ะ ที่ว่ามีหลวงพ่อโตที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนราธิวาสอะค่ะ
นอกจากความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวิถีชีวิตและวัฒนธรรมแล้ว กนกวรรณก็ยังสร้างสรรค์โครงงานการผลิตเครื่องแกงอัดแว่น จนได้รับเลือกให้ไปร่วมแสดงในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อีกด้วย